ทุกวันนี้บ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนไม่ใช่แค่ขนม แต่กลายเป็นศึกชิงแถวที่คนยอมต่อคิวยาวเป็นชั่วโมง แต่รู้หรือยังว่ากระแสนี้มันเริ่มจากอะไรกันแน่ ช่วงปีที่ผ่านมา บ้าบิ่นมะพร้าวอ่อน กลายเป็นไวรัลทั้งใน TikTok และ Facebook เพราะร้านเล็กๆ หลายร้านเริ่มใช้มะพร้าวอ่อนเกรดพรีเมียม เนื้อนุ่ม หอม แบบที่ตอนแรกตั้งใจทำเพื่อเพิ่มยอดขายวันละนิดเดียว แต่ดันกลายเป็นจุดเริ่มต้น ให้ผู้คนแห่มาต่อคิว จนขายหมดหน้าร้านทุกวัน หลายคนไม่รู้ว่า บ้าบิ่นสูตรดั้งเดิม จะเน้นความหนึบของตัวแป้ง แต่สูตรยุคใหม่จะเพิ่มความฉ่ำของมะพร้าวอ่อนเพิ่มขึ้น เพื่อให้รสสัมผัสละลายในปากขึ้น และเมื่อถ่ายคลิปใกล้ๆ จะเห็นเส้นมะพร้าวเป็นริ้วๆทำให้ดูน่ากินมาก เรียกว่าเป็นขนมที่เกิดมาเพื่อกล้องโดยเฉพาะ อีกมุมที่คนมักไม่รู้คือ เบื้องหลังการทำต้องใช้มะพร้าวอ่อนอายุเฉพาะช่วง หากแก่เกินไปจะเหนียว ถ้าอ่อนเกินไปจะไม่เด่น ทำให้ต้นทุนสูงขึ้นได้เรื่อย จนหลายร้านบอกว่ากำไรบางวันแทบไม่เหลือ แต่ก็ต้องขาย เพราะลูกค้ารออยู่ ใครจะคิดว่าขนมไทยบ้านๆ จะกลายมาเป็นไวรัลระดับประเทศ และนี่อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการเกิดใหม่ของขนมไทยอีกหลายชนิดก็ได้ คุณอยากให้ขนมไทยอะไรดังเป็นกระแสต่อไป ถ้าคุณชอบเรื่องของกินในกระแสแบบนี้ กดไลค์ กดติดตามไว้เลย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ